สวัสดีครับเฒ่าแก่ เอ้าวันนี้มาอะไรแต่ก่อนเห็นไปอยู่ในงานผูกไทใส่สูทถ่ายรูปเป็นดิบเป็นดี เขาเรียกอะไรนี่
ตุ้ม
ตุ้ม เอาไว้ใช้อะไร จักเด
ดักปลา
ไม่เห็นทรงสูงๆตั้งอยู่นี่เขาเรียกอะไรเอ่ย
ตุ้ม
ตุ้มอ้าวมันใช่ยังไงเล่าให้ฟังดู
ตุ้ม
ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
ตุ้มนะ
คนอยู่ในเมืองไม่รู้จัก
ไปกันแย้ง
เห็นแต่ว่าเขาเอาปลาไปขายตามตลาดไปซื้อปลากินรู้ไหม ที่มาของปลากว่าจะได้เนี่ยเขาเอาเนี่ยตุ้มไปดักมา
เอาหมดแดงทำเหยื่อ
มาดูครับ ตอนดักปลาเสร็จแล้วนี่ตอนเขาจะเอาปลาเขาต้องเปิดฝานี่ออกเนาะ
เอาหมดแดงใส่
อันนี้รู้ไหมนี่เอา กะลามะพร้าวนี่ทำโอ้โหมีศิลปะ นี่ดูข้างในนี่ท่านผู้ชม นู่นตรงที่ปลามันเข้ามันเข้าจากด้านข้างอันนี้มองลงไป เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวถามคนที่เข้าใจวิธีการก่อน ตอนเอาไปดักนี่เอาอะไรใส่เข้าไปทำยังไงปลามันถึงเข้า
หมดแดงกันดิไปหาซอยหมดแดงมาใส่กันดิ
เอามดแดงที่มีไข่
นั่นดิ
มีทั้งไข่ทั้งแม่มันใช่ไหม ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เอานี้ไปตั้งไว้
ตั้งไว้นะดิ
ในน้ำ
เอาใหม่พัด
ที่คิดว่าจะมีปลา ส่วนใหญ่เนี่ยไปตั้งที่ไหน
อีมูน
ในมูลลำน้ำมูล โอ้ ลำน้ำมูลนี่อุดมไปด้วยปลา พอเอามดแดงใส่เสร็จแล้วก็เอานี่ ไปตั้งไว้ในน้ำ แล้วก็เอาหาไม้หาอะไรไปขัด
นั่นดิพัด
ป้องกันอันนี้มันจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องจมน้ำหายไป ปลาก็มาเห็นมดแดงมาได้กินมดแดงแล้วก็เข้าไปในนี้ใช่ไหมเนี่ย
เอาไปได้นั่นดิ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ปลาเล็กปลาใหญ่ประมาณไหนเนี่ยหรือว่า
ปลากระชิงปลากระแยงปลานั่นน่ะดิใส่
โอ้ปลากระทิงปลาขยงปลาเล็กถึงปลาขนาดปานกลางเนาะ
เอาไปได้นั่น นั่นดิ
โอ้ นี่ เคยได้มากๆสุดนี่ได้
ลาได้ ลามันนั่นซบเขาก็ได้หลาย
เป็นประมาณอย่างนี้เลยเนาะ
เอาตุ่ม จ้า
เป็นครึ่งเป็นค่อนก็มี
นั่นดิ
อ๋อ อยู่ที่ว่าช่วงปลาชุมไม่ชุม
นั่นแหละซบเป็นลูกลูกนา
อ๋อซบเป็นลูกๆท่านผู้ชมคำว่าซบเป็นลูกๆเนี่ยจะแปลให้ฟัง
นั่นดิ
ถ้าซบเป็นลูกๆเนี่ยคือว่ามันหมันเป็นลูกๆบางลูกนี่เอาไปดักนี่
ก็ได้แต่ว่ามันได้หลาย
ได้ ไม่หลายแต่บางลูกนี่หมานเอาไปดักที่ไรนี่ ได้หลาย เนี่ย เขาว่ามันมีโฉลกของมันเนาะ เนี่ยต้องถามคนที่ ทำมาหากินอยู่แถวแถวเลาะมูลนี่จะรู้นี่ เห็นไหมฝาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องสารให้ยากเลย
หากะลาล่ะนี่
<laughs> เอากะลานี่ พอ เสร็จแล้วก็เอาเนี่ย ปิดลงไปเลย ตอนที่ไปกู้นี่ก็ ยกขึ้นมาจากน้ำเลยใช่ไหม พอยกขึ้นมาจากน้ำเสร็จปุ๊บก็ ปลาได้มากได้น้อยกันนี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ เทใส่
บางทีดอกบางทีก็เอาตุ่มมาบ้านมาตากแดดไว้ขับก็ไปดักต่อ
ถัง อ๋อ
หาเหยื่อดักต่อวางไว้นั่นแหละ
ก็ หาบคอนมาทั้งตุ้มนี่
นั่นเลย
มาเทที่บ้านนี่
นั่นเลย
โอ้โห โอ้ ได้สักครึ่งนึงนี่ก็โอ้โหหาบหลังโกะหลังกง <laughs> แล้วอันนี้ล่ะ ทำ
อันนี้ก็
รูปร่างอ้วนๆเตี้ยๆ
นี่ดักตอนน้ำแห้ง
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
ตุ่มคือกันนั่นแหละ
ตุ้มคือกันแต่ว่า
ดักเอาปลาขาวนี่
โอ้มันแล้วแต่ว่าเราต้องการจะดักปลาชนิดไหน ทำไมถึงว่าอันนี้สำหรับดักปลาขาวเพราะว่าอะไร แล้วใส่เหยื่อต่างกันใช่ไหม
แต่อย่าต่างกันบางทีก็เอาใบผักใส่ ใบผักทองใบแฟ้งใส่
โอ คือปลาเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันกินใบพืชใบผักเนาะ
อันเดี
แล้วก็เอาใบผักใส่ในนี้
น่ะ
เป็นต้นว่าใบอะไรฟักทอง
ใบผักทองกาแฟง
ใบฟักทองใบแฟง
ใบแฟง น่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นอื่นๆอีก
ไม่มีแล้วก็นั่นนี่แล้วก็ถ้าไม่มีมุนนี่ก็เอาเขาตำเขาต้ม
ไม่มี
แล้วก็เอาเราเยาะสักหน่อยนึงถ้าไม่มี
นั่นนะโอ้โหปลาพอมากิน เขามากินขี้เหลานัวๆกัน
อ่า
กินแล้วก็คุยกันโอ้อยู่นี่ พวกอยู่ข้างนอกก็ได้ยินกับว่าเขาเรื่อยเนาะ
อ่า
โอ้ อันนี้น่าจะได้ปลาที่
ปลาขาวมีแต่ปลาขาวเหรอ
ตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าพวกปลาเล็กเล็กๆอย่างปลาซิวอ้าวปลาอะไรนี่อาจจะไม่ได้เพราะว่าอันนี้จะมีช่องระบาด
ใครเคยขาวเราปลาซิวไม่มีหรอก
เนี่ย
มีแต่ปลาขาว
มีแต่ปลาขาว นี่ครับ ก็จะเข้าด้านข้างเหมือนกันตอนนี้เนาะ
เขาดันทางคือกันนั่นแหละ
อันนี้ก็ตุ้ม สรุปว่าตุ้มนี่คือ อุปกรณ์ดักปลาที่เอาเหยื่อใส่เข้าไว้ข้างใน แล้วก็ปลาก็จะ วนเลาะไปเลาะมาได้กินเหยื่อแล้วก็จะวนเลาะไปเลาะมาแล้วก็เข้าไปในนี้ครับเสร็จแล้วก็จะมาดิ้น เขาเรียกกุเลกุนังอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ ฝาปิด แล้วเวลาเอาไปดักเนี่ยเขาให้ไอ้คอตุ้มปากตุ้มเนี่ยมันจมไหมหรือว่าให้อยู่
จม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 หมดแหละ
จมหมดเลย
จ้า
อ้าว
แล้วก็เอาไม้ปักนั่น
อ๋อแล้วก็เอาไม้ปักแล้วก็ ผูกเอาไว้ให้มั่นคงเนาะ
นั่นเลย
กันมันจะลอยไปตามน้ำ นี่ แล้วไหน ผมจะให้ดูผลงานของตุ้ม นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานของตุ้ม นี่เลย